ปัญหาโรงไฟฟ้าที่ล้นเกินกำลังการใช้งานของพี่น้องประชาชนนะครับ คือการที่จะต้องยุติในการที่จะรับซื้อไฟจากโรงไฟฟ้าของเอกชนนะครับ จนกว่า อัตราสำรองนั้นจะลงมาสู่เกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ใช่เราซื้อทั้งที่เราเกินแล้วก็จะต้องซื้อต่อไป แล้วก็ทำให้เป็นภาระพี่น้องประชาชนนะครับ อันที่สองครับ เราเรียกร้องว่าในขณะที่เป็นการเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลนั้นไม่ควรจะปล่อยให้มีการประมูลโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมในช่วงเวลาขณะนี้ ควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะเข้ามาในการพิจารณาเห็นชอบนะครับ ไม่อยากให้การใช้โอกาสของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแล้วเร่งรัดการประมูลหรืออนุมัติโรงไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นภาระของรัฐบาลต่อไปที่จะเข้ามารับผิดชอบนะครับ ประเด็นที่สองครับ ต้องเร่งในการที่จะแก้ปัญหาจากความผิดพลาดในการบริหารของการที่เปลี่ยนผ่าน นะครับ เรื่องของผู้รับสัมปทานเรื่องแก๊สในอ่าวไทย ต้องเร่งแล้วก็ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบว่าจะดันให้แก๊สในอ่าวไทยนั้นขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อไปลดภาระการนำเข้าแก๊ส LNG ซึ่งมีราคาแพงในตลาดโลก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งในการแก้ปัญหา เพราะนี่คือรากของปัญหาที่แท้จริงของต้นทุนค่าไฟฟ้า สิ่งที่สองครับ พวกเราเสนอให้ ไปขอยืมแก๊สจาก ที่เราทำการ พัฒนาร่วมของไทยมาเลเซีย ซึ่งในกฎ ข้อระเบียบที่เราข้อตกลงไว้สามารถทำได้ แล้วยืมมาแล้วในอนาคตค่อยใช้ เพื่อเร่งรัดในการลดการนำเข้า LNG ทันที และขณะเดียวกันก็เร่งการผลิตในประเทศไปชดเชย ก็จะทำให้เราแก้ปัญหานี้ในระยะสั้นได้นะครับ แล้วก็ข้อเสนอถัดไปคือ ไม่สนับสนุนเลยครับที่จะให้ซื้อไฟจากเอกชนในราคาที่สูงกว่าราคาเฉลี่ยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบวกได้ไม่ควรเกิน 10% เพื่อลดต้นทุนพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ราคาพุ่งไปแตกต่างนี้มาก หากเกินต้องมีคำอธิบาย และสุดท้ายนะครับ เราเสนอให้ตั้งองค์กรก๊าซแห่งชาติที่จะมาบริหารจัดการเรื่องก๊าซทั้งหมดทั้งระบบ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นมีต้นทุนของก๊าซมาใช้ผลิตไฟฟ้าที่ถูกลงนะครับ เรื่องที่3ครับ เป็นเรื่องสำคัญคือควรจะใช้โอกาสในการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานทดแทนนั้น เอาภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมของโรงไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเราเสนอ มาโดยตลอดและเป็นพรรคที่เสนอแต่ต้นนะครับ ว่าเราเสนอติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านคนบวกด้วยระบบ Net Metering คือระบบหักลบกลบจ่าย ที่ท่านประวิตรตอนสมัยรักษาการนายกนั้นเคยเสนอใช้ระบบนี้ และจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นหักลบค่าใช้จ่ายได้ทันทีนะครับ ในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่แพง และที่สองครับ เราเสนอโรงไฟฟ้าชุมชน ในตามความคิดเดิมที่เราได้ทำมา ให้กับการกระจายให้พี่น้องประชาชน โดยอาจจะร่วมกับอบต.หรือเทศบาลในการเข้ามาทำและมีการไฟฟ้าทั้งฝ่ายผลิตและภูมิภาคเข้าร่วม เพื่อให้กระจายการผลิตไฟฟ้าไปสู่พี่น้องประชาชนตามนโยบาย พลังงานของประชาชนนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ต้องยุติค่า FT ที่แพง หลายแห่งหลายพรรคเสนอในการยกเลิก ซึ่งทำได้ยาก เราเสนอว่าค่า FT ที่แพงนั้น สามารถทำได้โดยอาจจะออกเป็นพันธบัตรนะครับให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต อาจจะใช้ชื่อว่าพันธบัตรไฟฟ้าประชารัฐก็ได้ ซึ่งออกพันธบัตร 150,000 ล้าน ออกมานั้นก็จะทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือกฟผ.ลดภาระ 150,000 ล้าน เหลือเพียงหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับ ก็จะลดค่า FT ลงเหลือประมาณ 10 สตางค์หรือไม่เกิน 25 สตางค์ จากปัจจุบันนี้ในเดือนพฤษภาค่า FT ถึง 293 สตางค์ ทั้งหมดนี้เป็นข้อเสนอของทีมเศรษฐกิจในเรื่องของไฟฟ้าแพงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เพื่อที่จะให้แสดงถึงจุดยืน และชี้ให้เห็นถึงระบบการเงินไฟฟ้าที่เป็นความจำเป็น และจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วนในช่วงเวลาที่มีอยู่ขณะนี้ และหากว่าพรรคพลังประชารัฐเข้าเป็นรัฐบาลก็จะดำเนินการในลักษณะที่จะบริหารเรื่องของไฟฟ้าให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุดนะครับ คงมีเท่านี้กับน้องๆสื่อมวลชน ถ้ามีคำถามก็เชิญนะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจในการแถลงข่าวและทีมเศรษฐกิจจะมีการแถลงข่าวอย่างนี้เป็นระยะระยะกับเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องภาวะเศรษฐกิจนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ